ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ มีทุกวันเสาร์มีตลอดไปบริเวณหน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่หกนาฬิกาจนถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ไกด์แพทขอปกป้องนะคะ แม่ค้าก็คือไม่มีร้านไหนที่ฝากขายผ่านช่อง YouTube นะคะ คุณผู้ชมที่อยากได้ต้องมาซื้อเอง เพราะว่ามีบางท่านโทรมาจากต่างจังหวัดนะคะ ใกล้ๆสุรินทร์บอกว่ามีร้านไหนฝากขาย ถ้าเกิดขายได้จะโอนตังให้ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ คุณผู้ชมคะ คนเราต้องซื่อสัตย์แล้วก็มาช้อปปิ้งเองอยากได้เองมาซื้อเองถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทจะนำผ้าไหมในจังหวัดสุรินทร์ที่เป็นพันธมิตรนำมาโพสต์ขายคุณผู้ชม โดยอำนวยความสะดวกให้เท่านั้นนะคะ เพื่อให้แม่ค้ามีการกระจายรายได้ โดยไกด์แพทคัดเลือกแล้วว่าเป็นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สัปดาห์หน้าเสาร์หน้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คิดว่าคุณผู้ชมพักก่อนนะคะ ค่อยมาหลังจากเป็นปลายสัปดาห์ของเดือนเมษายนนะคะ เสาร์ที่สิบหกคิดว่าน่าจะหยุดดีกว่าเนาะ พักผ่อนนะคะ ตรุษสงกรานต์จ้า